หากต้องการเข้าใจถึงความมุ่งมั่นของ นิวทริไลท์ ในเรื่องการตรวจสอบย้อนกลับ สามารถดูได้ที่ฟาร์มพันธมิตรที่ได้รับการรับรอง นิวทริเซิร์ท ทั่วโลกของเรา พวกเขาจัดหาวัตถุดิบที่หายากให้กับเรา รวมถึงข้อมูลในการติดตามการเจริญเติบโตและการดูแลพืชในทุกขั้นตอน และเราต้องการให้พวกเขาปฏิบัติตามมาตรฐานอันเข้มงวดของการทำฟาร์มแบบยั่งยืน และการตรวจสอบย้อนกลับของเรา
ฉันเป็นคนประเภทที่อยากรู้ที่มาของสิ่งต่างๆ ฉันชอบที่จะได้รู้ว่าพืชที่ใช้เป็นวัตถุดิบนั้นมีความสมบูรณ์และบริสุทธิ์
พบกับเบคกี้ สแปรดลีย์ หัวหน้าโปรแกรมรับรอง นิวทริเซิร์ท ของเรา สำหรับเธอแล้ว สิ่งนี้เป็นมากกว่างาน เพราะนี่เป็นวิถีชีวิตของเธอ
ฉันเติบโตในต่างประเทศและย้ายไปประเทศต่างๆมากมาย ซึ่งนั่นทำให้ฉันรักวัฒนธรรมอื่นๆ และหลงใหลในผู้คนในทุกสังคมอาชีพ
ในฐานะผู้จัดการโปรแกรม นิวทริเซิร์ท เบคกี้ช่วยทำให้มั่นใจว่าฟาร์มพันธมิตรทุกแห่งเป็นไปตามมาตรฐานคุณภาพอันเข้มงวดของ นิวทริไลท์ รวมทั้งมีกระบวนการตรวจสอบย้อนกลับที่วางใจได้
ที่นิวทริไลท์เรามีฟาร์มของเราเอง ถึงแม้จะมีพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะปลูกทุกอย่างที่เราต้องการสำหรับใช้เป็นวัตถุดิบของเรา และพืชหลายชนิดยังต้องการภูมิอากาศและพื้นที่ที่จำเพาะเจาะจงทั่วโลก ดังนั้นการเป็นพันธมิตรกับฟาร์มที่ดีสามารถช่วยจัดหาวัตถุดิบทั้งหมดที่เราต้องการได้ จึงมีความสำคัญสำหรับเรามาก โอ้ นี่ยอดเยี่ยมมาก สุดยอดไปเลย เราตั้งมาตรฐานไว้สูงมาก การที่เราได้รับความร่วมมือที่แข็งแกร่งจากฟาร์มพันธมิตรจึงสำคัญมาก เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเราได้ส่งมอบคุณภาพตามที่เราสัญญาไว้กับผู้บริโภคของเรา
ฟาร์มพันธมิตรของเรามีการตรวจสอบย้อนกลับที่สมบูรณ์แบบ ข้อมูลทุกอย่างจะถูกบันทึกไว้เพื่อให้มั่นใจได้ถึงคุณภาพของวัตถุดิบ การพูดว่าคุณมีการตรวจสอบย้อนกลับนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่การแสดงให้เห็นถึงทุกขั้นตอนที่ทำให้กระบวนการนี้สำเร็จได้นั้นสำคัญยิ่งกว่า สำหรับเบกกี้ สิ่งนี้เป็นยิ่งกว่าคุณภาพของผลิตภัณฑ์ เพราะเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตของเธอ
มันเป็นเรื่องสนุกเพราะฉันชอบทำงานร่วมกับผู้คนต่างวัฒนธรรม ฉันรักการที่ได้ตรวจสอบว่าคุณภาพนั้นเหมือนกับของที่เรามีในฟาร์มของเราเอง นี่เป็นงานในฝันของฉันเลยค่ะ เราทุกคนใส่ใจเกี่ยวกับที่มาของสิ่งต่างๆ และเราต้องการรู้ว่าสิ่งที่เราบริโภคเข้าไปนั้นไม่เพียงแต่มีประโยชน์และดีต่อเรา แต่ต้องผ่านวิธีการผลิตที่มีความรับผิดชอบ ฉันชอบที่โปรแกรม นิวทริเซิร์ท ช่วยให้เราเชื่อมโยงผู้บริโภคเข้ากับฟาร์มต่างๆทั่วโลก เพื่อให้คุณได้รู้ว่าวัตถุดิบมาจากที่ใดและวางใจเราได้ในฐานะแบรนด์ Nutrilite
เรามุ่งมั่นนำนวัตกรรมการตรวจสอบย้อนกลับของ นิวทริไลท์ มาใช้ในโปรแกรม นิวทริเซิร์ท เพื่อให้มั่นใจได้ว่าวัตถุดิบมีความบริสุทธิ์ ปลอดภัย และได้ผลดี สืบต่อไปในอนาคต